นี่พี่เอกผลงานของหนูเองเป็นยังไงบ้างหนูเก่งไหม
เอา ไม่เชื่อ
จริงเนี่ยดูดิพี่เดียพี่
ไม่ได้มีความตื่นเต้นเลยเพราะรู้เพราะรู้ว่าไม่ใช่
พี่เดียมาดูพี่เดียพี่เดีย่
นี พี่พับเสร็จแล้ว
โอ๊ย ผลงานของฉันดูซะก่อน
จรวด
มันคืออะไรฟีฟ่า
นี่คือแบบโอริกามิรู้จักว่าโอริกามิเอากระดาษมาพับเป็นตัวนู้น้ตัวนี้ตัวนั้นอ่า
โอ
ของฟีฟ่า
แต่ไม่ใช่ฟีฟ่าไม่ใช่ฟีฟ่าทำแน่นอน
หนูหนู
ไม่เชื่อ
ฟีฟ่าไม่ได้เป็นคนมีจิตใจที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าจิตใจดีงามขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
เอางี้ฟีฟ่าพับจรวดเหมือนพี่เมื่อกี้ได้เปล่า
ได้สิ เพิ่มเทอร์โบด้านข้างด้วยของหนูอ่ะ
เอางี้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 เอาของจริงดีกว่าของจริงดีกว่า
อันนี้นะคะเป็นฝีมือพับโอริกามิของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นี่เดี๋ยวนี้เขาไม่พับจรวดอะไรเงี้ยเบเบ้นี่
อ่า
อืม
เขามาเป็นแบบเป็นเซตเป็นมังกรเป็นไดโนเสาร์เป็น
โอ้
อืม
สัตว์นู่นนี่นั่นได้หมดทุกอย่างเลย
กันดั้มกันดั้ม
ใช่
จริงเหรอ
หรูหรามากๆไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะขอเชิญ
อ๋อ
มา
คุณปอม Origami ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บคุณปอมครับนี
นี่ฝีมือของพี่จริงๆเห
่
ตัวจริง
รอคะ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากอ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมถึงพับได้แบบว่าหลายตัวขนาดนี้พี่พัฒนาจากจรวดหนูไปมากเลยนะคะ
โอ้ คุณปอมตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
ครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนธุรกิจระหว่างประเทศอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
อ๋อ
สอน
ตรงพัฒ
นะครับ
ธุรกิจระหว่างประเทศแล้วก็เอาเวลาว่าง
ปอม
ใช่
มาพับกระดาษเหรอคะ
เวลาว่างก็เป็นประธานชมรมนักพับกระดาษไทย
อ๋อเหรอ
โอ้
นี่แหละนี่แหละมันไปตั้งแต่เมื่อไหร่ในการที่จะหยิบกระดาษใบหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มาพับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ยนี่ เออเริ่มต้นได้ยังไงคะ
ก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่สี่ขวบเราเริ่มอยากจะเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาแต่ว่าอยากจะภาคภูมิใจในตัวเองก็
ค่ะ
สร้างสรรค์ขึ้นมาเองพับเองแต่ทีนี้
อ๋อ
ไอ้ความเป็นเด็กเนี่ย
อ่า
ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนมองเห็นหรอกว่าเราพับอะไรอยู่อ่าเราก็เลยต้องเข้าห้อง
เขาก็มองว่าแบบอุ้ยไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็เลยต้องเข้าห้องสมุดตอนนั้นอาจจะประมาณปสี่
ไป ไปฉีกสมุดในห้องสมุดเนี่ยนะครับ
เอามาพับ
เอามาพับ
นั่นคงจะเป็นพี่แล้วล่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไปเรียน
อ๋อ
ไปเรียนพับกระดาษ
อ
ไปหาหนังสือโอริกา
ใช่
๋อ
มิ
ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับไปที่ศูนย์วัฒนธรรมญี่ปุ่นแห่งประเทศไทยออยู่ที่ตึกเสริมมิตรที่อโศกใครชอบพับกระดาษแนะนำเลย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ไปได้ผมก็
มันคือคำว่าโอริกามิเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับก็เป็นศิลปะการพับกระดาษของญี่ปุ่นนะฮะโอริเนี่ยแปลว่าพับ
โอริกามิคือ อ๋อ
แล้วก็คามิแปลว่ากระดาษคำสองคำก็ชนกันกลายเป็นโอริกามิ
แปลว่ากระดาษพับ
ถ้า
พับกระดาษ
พับกระดาษ
อ๋อ
อา
แล้ว
พับ
ตุย
แล้วทำไมสงสัยค่ะว่าทำไมโอริกามิคือมันแบบเป็นที่มาจากญี่ปุ่นคือเขาเด่นดังในเรื่องนี้เหรอคะทำไม
กระดาษจ้ะ
เขาเด่นดังจากเรื่องนี้จริงๆแล้วมันมาจากประเทศจีนอย่าง
ประเทศอื่นๆมีไหม
อื
ที่เราอาจจะเห็นนะครับพับเชงเม้งพับกงเต็กพับอะไรอย่างนี้
ม อ๋อ
อ๋ออย่างงานอย่าง
อ่าแต่ว่า
อืมขีด
งาน
ใช่แต่คนจีนเนี่ยเขาไม่ได้พัฒนาต่อไงเขาก็พับเหมือนเดิมๆมาเป็นพันๆปีแต่ว่า
ขีดขีดขีด อืม โอ
ค่ะ
ญี่ปุ่น้เนี่ยเขามีการพัฒนานะครับ
ชิ้นแรกเลยที่พับนี่พับอะไรครับ
น่าจะ พับอะไรง่ายๆอะครับน่าจะ
อ๋
เช่น
พับอะไรง่ายๆ
อง่าย
แล้วอันที่แบบเริ่มเป็นชิ้นเป็นอัน
เช่นแบบกบเต่าอะไรเงี้ยครับ
ๆ
กบ
อืม
ง่าย
เต่านี่ง่ายเหรอคะ
อ่า
แล้วชิ้นยากๆที่เริ่ม
นี่
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
พับในช่วงแรกๆมีอะไรบ้างคะ
ชิ้นอ๋อชิ้นยากๆในช่วงแรกๆนี่อาจจะเป็นตัวนี้
นี
นะครับ
อืม
แมงป่อง
แมงป่องนะครับ
สกอร์เปียนนะคะ
เฮ้ย
อ่าแต่อันนี้ไม่ได้
อืม
ทำยังไงอ่ะ
ออกแบบเองหรอก อันนี้มีแบบพับมาแล้วจากอเมริกาอ่าคนออกแบบเนี่ยเขาก็ใช้คอมพิวเตอร์ออกแบบ
อ๋อ
จริงเหรอคะ
แมงป่องตัวนี้มันก็เลยแบบว่าเออมีความสมส่วนของมันอยู่
มีมิติมีมิติ
นี่
อ่ามีความสมส่วนของมัน
ด้วย
ใช่
อยู่
เดียสงสัยว่าเดี๋ยวก่อนนะการพับอย่างเงี้ยเราสามารถใช้กระดาษหลายชิ้นมาปะติดกันหรือว่าต้องใช้ชิ้นเดียว
เหล็กเหล็ก
จริงๆได้นะครับแต่
ใหญ่ๆ
อ๋อได้
ว่าที่ที่มันเป็นที่นิยมอะครับก็คือต้องแผ่นเดียว
อืม
แล้วก็ไม่ตัดไม่ใช้กาว
อ๋อ
นี่ไง
โอ
อ่าอย่างอ้ย่างพวกเนี้ยเป็นชิ้นเดียวทั้งนั้นเลยที่เอามาโชว์
โอ้นี่นี่ชิ้นเดียวปะ
นะครับอันนี้ก็ชิ้นเดียวนี่อย่างกบตัวนี้ก็ชิ้นเดียวเหมือนกัน
นี่ชิ้นเดียวเลย
เฮ้ย
นี่
นี
ดูดิ
ไม่ตัดไม่ใช้กาวดี
่
ไปที่ชิ้นต่อไปดีกว่าค่ะ
เก่งจ้ามุก
อันนี้
โอ
ดูซะก่อ้น
ย
อันนี้คือ
advance ใช้สองสีด้วย
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือเป็นมังกรนะครับอันอันนี้คืออยากจะให้เห็นว่าความสวยงามของมันคือเราใช้กระดาษสาของประเทศไทยเนี่ย
อ๋
เอามาพับเออกระดาษสา
อ๋อ
อ
ของไทยเนี่ยอยู่ในประเทศนะราคาแผ่นละสามสิบบาท
โอ
พอขึ้นเว็บไซต์ไปขายนอกประเทศแผ่นละสามร้อยบาท
้
ใช่
ใช่
โห
ของไทยเรา
เนี่ยภาคภูมิใจนะครับพยายามจะ
สุดยอดอะ
นำเสนออ่า
กระดาษใช่ไหมคะ
ใช่กระดาษของไทย
นี่นี่นี่คุณ
ยอดเลยแล้วคือ
อ๋อ
อืม
บับเบิ้ลบ
เวลาเวลาออีกแบบนี้ออกแบบยังไงอะคะใช้คอมพิวเตอร์เหมือนอย่างตัวนี้ไหมคะ
วิธีออกแบบอย่างอย่างเราเนี่ยเราออกแบบแบบลูกทุ่งเลยก็คือใช้ประสบการณ์
อืม
พับ
อืม
เอามากลั่นเออใช่ก็คือพับด้นสดเรียกว่าด้นสดกันไปฮะ
เอาเลย อืม อื
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักพับกระดาษระดับโลกเนี่ยเขาสามารถที่จะออกแบบตั้งแต่แรกได้เลยคือกางกระดาษ
ม
อืม
มาแผ่นหนึ่งแล้วก็ขีดตีเส้น
โอ้
อื
รอยพับ
โหเก่งอ่ะ
ม
ได้เลย
โอ้
อ่า
เขาสามารถมองภาพล่วงหน้าไปขนาดนั้นได้
ยสุดยอดอะ
แล้วแบบ
ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
ปุ๊บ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 ตัดเลย
มันเหมือนกับการแบบขึ้นโมเดลด้วยมือแล้วกระดาษแผ่นเดียว
มัน มันมันมีศาสตร์มันมีศาสตร์ที่ต้องเรียนถึงปริญญาโทเลยนะเออที่อเมริกาเขาเรียนถึงปริญญาโท
โอ้
ฟังดูมันไม่ง่ายนะ
จบโทด้านพับกระดาษ
ใช่ครับ
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยมันไม่ง่ายนะ
อ่าถามว่าเรียนไปทำไมใช่ไหมครับนี่เอาตัวอย่างมาให้ดู
ใช่เรียนไปทำไมเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ว่าการพับกระดาษเนี่ยมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงได้นี่
อ๋อนี่นี่ออกแบบ
ยังไงคะ
อย่าง ในวงการออกแบบ บรรจุภัณฑ์สามารถเอามาออกแบบลวดลายนี่อันนี้เป็นกระป๋อง
บรรจุภัณฑ์
อ๋อ
กาแฟที่ญี่ปุ่นมันทำให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยดูโดดเด่นกว่าคู่แข่งนะครับอัน
เออใช่มัน
เออ
นี้สร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลากินเสร็จแล้วสังเกตไหมถ้าเป็นคนเก็บขยะบ้านเราเอาเท้าเหยียบให้มันแบน
อ๋อ อืมอืม
อ่า
อ่าอันนี้ก็คือทำเป็นรอยไว้อยู่แล้ว
อ๋อมัน
อืม
อ๋อมันก็
มัน
เวลาเวลาบี้แล้วมันจะแบบ
จะแบนง่าย
ยู่ไปมันก็จะยู่ตาม
ว่า ใช่มันจะ
ง่าย
รอย
ยู่ตามรอยนะครับ
กว่าอ๋อ
แล้วอย่างกระดาษบ้างดีกว่ากระดาษที่นำมาพับเนี่ยมีชนิดไหนหรือว่า
อืม อืม
อืม
มีแบบไหนที่เขาฮิตกันหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืมจริงๆแล้วกระดาษเนี่ยอยู่รอบตัวเราครับใช้อะไรก็ได้ที่มันพับได้นะครับกระดาษสีอย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋อ อืม
ค่ะ
ครับหรือว่ากระดาษสายอย่างที่เห็นไปแล้วหรือว่า
อืม
จะหยิบพวกกระดาษ
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์นิตยสารอะไรพวกนี้มาพับได้นะครับ
นิตยสาร เออนี่ไงเห็นไหม
อืม
อันนี้มาจากกระดาษถุง ถุงปูนกระดาษถุงปูนที่ไซต์งานก่อสร้างหน้าบ้าน
อ๋อ
อันนี้ทำยังไงอ่ะ
ไปขโมยเขามา
อันนี้ทำยังไงอ่ะอันนี้
อืม
นะครับ
มันติดกันปะคะแต่ละ
นี่มันติดกัน
ใช่ครับมัน
ชิ้น
หมดเลยอ่ะ
ติดกันอันนี้เป็นนกนกเก้าตัวติดกันอันนี้ไม่มี
อุ้ย
อืม
กาวจะสังเกตว่าไม่มีกาวนะครับ
พับยังไงให้มันติดกันน่ะ
อาจจะมีตัดนิดหน่อย
ตัดด้วย
ตัดเป็นรูๆ
อ๋อ
หน่อย
ไว้นะครับ
เพื่อให้มันนี่คือพับทีเดียว
แล้วก็พื้นที่ที่เหลือแล้วก็พับใช่
เอ้ยสุดยอดแต่ละชิ้นใช้เวลาแบบนานแค่ไหนอะคะ
เออ
ผลงานที่เอามาโชว์วันนี้เนี่ยใช้เวลาโดยประมาณก็คือสองชั่วโมงต่อชิ้น
โอ
ต่อชิ้น
ต่อ้ชิ้น
อยากรู้เมื่อกี้เห็นพูดบอกว่าเป็นประธานชมรมของการพับกระดาษด้วย
ครับผม
ชมรม
สวัสดีท่านประธานที่เราคบ
ครับผม
ที่เคารพ
อ่า
ชมรมนี้มันมีที่มายังไงอะคะ
ชมรมนี้ก็มีที่มาจากว่าผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบพับกระดาษเหมือนผมเนี่ยแหละเรา
อ๋
ค่ะ
ก็ตามหากันจนเจอใน
อ
ไอ้ยะ
ในโลกไซเบอร์ตอนนั้นยังไม่มี
อ๋อ
Facebook ไม่มี High Five อะไรเงี้ยเราก็
อ่
ค่ะ
ค้นหากัน
า
ไฮไฟยังไม่มีเลยเหรอคะ
ใช่ตอนนั้นยังไม่มี
นานมากแล้วสินะคะ
ไม่
นานมากแล้วนานมากแล้ว
ค่ะ
เราก็หากันจนเจอทีนี้เราก็พยายามที่จะตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเพราะว่า
อืม อืม
อาจจะมีคนที่ชอบพับกระดาษ
อืม
เออแล้วเขาก็อาจจะพับอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอะไรเงี้ยเออ
เนาะ
ค่ะ
ก็มามาจอยกัน
ชวนมาพับด้วยกัน
ชวนมาอยู่ด้วยกัน
มาแชร์กัน
มาเพาะมาแจ
ครับผม
ดีเนาะ
อะจอยกัน
ปัจจุบันก็อยู่ใน Facebook เรียบร้อยแล้วค้นเลยว่าชมรมนักพับกระดาษไทย
อ๋อ
อืม
เราจะเจอเขาได้ตามแบบพวกตลาดสดพวกเนี้ย
ทำไมคะ
ทำไม
แบบโอ้ยพวกแผงขายกล้วยทอด
กล้วยทอด
ไม่ใช่อันนั้นพี่
อ๋อพับถุง
พี่คนเดียวที่พับถุงขาย
พับถุงกล้วยแขกนะครับอ่ารายได้เสริม
เนี่ยพี่เอกสามารถเรียนวิชาแล้วเอาไปพับแปลกๆขายได้
ได้ไหมได้งั้นก็ให้เขาสอนเลยดิ
ใช่เดี๋ยวดู sample ตัวอย่างก่อนนี่
เฮ้ย
ปกติเรา เป็นเทศกาลเทศกาลอะไรเงี้ย
อืม
ต้องไปหาซื้อการ์ดวันนี้เราไม่
ค่ะ
เออ
ต้องหาซื้อแล้วเราพับการ์ดเองนี่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะกับรูปจูบ้
โอ้
จุ๊บปะ
าเฮ้ยอยาก
เออเออเออ
การ์ดปากจุ๊บ
เฮ้ยแล้วมันดูแบบสามมิติอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักมากอ่
นะครับแล้ว
เฮ้ย
ะ
ก็ด้านหลังก็เขียน
เจ๋ง อ๋
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ่าก็เขียน
อ
สอนสอนสอนดวนดวน
คำอวยพรได้
อยากพับแบบนี้อ่ะ
ดวนดวน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพับปากจูจุ๊บกันดีกว่า
โอเค
ค่ะ
นะครับโอเคขั้นตอนแรกเราพับ
มา ครึ่งหนึ่ง
เป็นรูปสามเหลี่ยมเอาสีขาวออกด้านนอก
เอาสีขาวออกด้านนอก
แล้วก็ให้มันแบบมุมเท่ากันอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้มุมด้านล่างเนี่ยครับเราคิดว่าเป็น ขาละกันนะครับจับมันนั่งขัดสมาธินะครับ นั่งขัดสมาธิ จะซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้แล้วให้มุมไปชนขอบแล้วก็ขอบมาชนมุมอ่าถูกต้องครับ อ่าต่อไปเจ้ามุมด้านล่างทั้งสองมุมตรงนี้ เราจะพับแบบ combo set อ่าพับขึ้นพับลงพับออกด้านข้างพับเก็บปลายอ่าฟังไม่ทันนะครับ
พับขึ้นพับลงพับออกแล้วค่ะพับเก็บไป
อ่าถูกต้องพับขึ้นคืออย่างนี้นะครับ
เออ
นี่อันนี้คือพับขึ้น จับมันขึ้นมานะครับ นี่พับขึ้น
พับขึ้นโอเค
อืม
อ่าต่อไปพับลงนะครับก็คือมุมเดิมแล้วก็พับลงไปด้านล่างอ่าต่อ
เรียบร้อย
อ้าวนั่น
ไปพับออกด้านข้างคืออย่างนี้นะครับถ้ามุมเดิมเลยเราเฉออกมาด้านข้างแบบนี้
มุมเดิม
อ่าต่อไปพับเก็บปลายใช่ไหมครับนี่เจ้าปลายติ่งแหลมๆตรงนี้ อ่าบีบีมันลงมานิดนึง
เอาลง
ต่อไป <laughs> อย่าตกใจนะขอต้อนรับสู่โลกพับกระดาษนะครับ
อืม
เราจะ แกะทุกอย่างออกมา
เฮ้ย
เออ
ที่ทำมาทั้งหมด
โอเคทีนี้เราก็พับตามรอยไงมันก็จะง่ายแล้ว
อืม ยังไงครับอ่า
เช่น พับอย่างนี้นะครับ
ฮะ
พับลงมาตามรอยมันจะมีรอยอยู่แล้วใช่
นี่เหรอ นี่เหรอ
อ่าถูกต้อง
อืม
ปากเขา
มีพับกลับด้วยเหรอ
แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ
ก็คือรอยเดิมของเขาเลย
ด้านบนทำยังไงด้านล่างก็ทำเหมือนกัน มุมเล็กๆตรงนี้นะครับพับมา
หึ
แอบไปทำอีกด้านหนึ่งด้วย
อืมอ่าทำ
แอบทำนะแอบนะ
นะครับแอบทำแอบทำครับอ่าต่อไปตรงนี้เราจะเจอรอยเฉียงเฉียงตรงนี้ นี่ให้เราพับย้ำย้ำเจ้ารอยเฉียงเฉียงตรงนี้ครับให้มันหนักแน่นขึ้น ต่อไปจับรวบเข่าปุ๊บ
อ๋อนี่อ่า
อันนี้ก็คือพับเก็บรายละเอียดที่เหลือเช่นว่าพับเก็บมุมด้านข้างนะครับเข้ามา
เก็บเข้าไปข้างในเหรอคะ
อันนี้เป็นขั้นตอนแบบเก็บรายละเอียดละ
อืม
โอเคจากนั้นเหมือนหนังสือที่ถูกอ่านเสร็จแล้วก็ปิดหนังสือพับครึ่งปิดหนังสือเลย
อืม
ปิด ก็ไม่เนียนอีก
ใช่พับครึ่งปิดเลย
อืม
นี่เสร็จแล้วกางออกมาอ้าว
ไหน
ปากยัง
กลางยังไงอะ
กลางไงอ่ะ
ซุกอยู่เลย
กลางไงอะ
นี่
นะครับกางออกมาปุ๊บเอ๊ะปากยัง
นี่
อ๋อ
ซุกอยู่เลยนะครับก็ไปแงะออกมาครับแงะออกมาตามรอย
อ๋อ
นี่มันจะมีรอยของมันอยู่
ฮะ
แหกปาก
เอ๊ะ
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
ภูมิใจมากกับแบบว่าผลงานชิ้นแรกและชิ้นเดียวของพวกเรานะคะ
โอ้ยน่ารักมากเลย
ถามพี่ปอมต่อดีกว่าพี่ปอมอยู่กับมันมานานมากหลายปีมากแล้วคิดว่าประโยชน์ชัดๆเลยที่เราได้จากมันนี่คืออะไรอะคะ
ครับผม จริงๆแล้วมันเหมือนศิลปะทั่วไปนะก็คือสร้างสมาธิสร้างความสุขใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับกล่อมเกลาจิตใจแต่ว่าความพิเศษของโอริงามิก็คือมันใช้
อืม
ของรอบตัวครับ
โอ้ใช่
มันมัน
อืม
มันเตรียมของไม่เยอะจริงๆไปตัวเปล่าก็ได้ไปหากระดาษเอาข้างหน้า
อืม อื
นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราพับเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดความภาคภูมิใจ
ม
เออ
นะครับ
อืม
ใช่มันได้เป็นผลงาน
เออมันมัน มันเติมเต็มตัวเอง
เอาอย่างนี้ถ้าสนใจยังไง ติดต่อได้หรือเข้าไปดูได้ยังไงที่ไหนครับ
เข้าไปติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก นะครับชมรมนักพับกระดาษไทย
อ๋อ
เจ๋งมากเลย
เยี่ยมมากเลยสำหรับคุณปอมในวันนี้ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราทุกคนนี้นะครับได้รู้จักกันนะ
ค่ะ
Origami พับกระดาษของเรานั่นเองขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ับ
คะ
คะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่
ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวต่างๆในรายการของเรานั่นเองก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าของพิธีกรทั้งหมดจาก
ะ มดคาเพจและก็เบนเชเว่นค่ะ
เย
ค่ะ และสำห่รับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจ อยากจะมาบอกเล่าเรา
อืม
หรือว่าอยากจะให้เราเนี่ยบอกเล่าให้คุณผู้ชมคนอื่นๆได้ฟังกันบ้างเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาฝากได้เลยค่ะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรื่องเล่าเขย่าจอค่ะ
กลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับ ทุกๆวันเสาร์แบบนี้ สี่โมงเย็นนะครับ ทาง Amarin ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ถ้าในระบบเคเบิลและจานดาวเทียมนั้นก็ดูได้ที่ช่องสี่สิบสี่
สี่สิบสี
คร่
ค่ะ วันันี้พวกเราทั้งสี่คนไปแล้วนะคะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เห็นเราแต่งตัวกันแบบนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ
ชาวนา
เฮ้ย
เฮ้ย เคี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ควาย
เฮ้ย
ข้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้วจริงๆ
นี
โอ่้
เมนูสุขภาพ
ย
เยี่ยมเลยอ่ะ
เลยจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
ครับ แล้วก็ ทำง่ายด้วยนะครับ
ทำง่าย
ดูดีมาก
อืม
คุณต้าแฟลตเฟสค่ะ
เย้ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นหมอนที่เป็นรูปหน้า